วันนี้นะฮะ ไม่ง่ายเลยที่ผมจะได้มาเจอทุกคนนะฮะแต่ก่อนอื่นต้องขอบคุณเขาก่อนเลยครับผม Mega Auto Show ครับผมขอเสียงเขาหน่อยแล้ว รถสวยเยอะแยะมากมายนะฮะและที่สำคัญ คนที่นั่งอยู่บนรถก็สวยเหมือนกัน ไม่ไม่ไม่ใช่แถวนี้ฮะตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น เห็นผมไหมฮะถ้าเห็นช่วยยกมือขึ้นหน่อยครับโอ้ยช่วยยกมือแบบนี้ได้ไหมครับ ตายแล้ว นี่ถ้าพี่มาดูงานนะ ไม่อยากจะพูดเลย สนุกสนานนะฮะสนุกสนานก็วันนี้หวังว่าทุกคนจะมีความสุขนะฮะแต่ไม่ทราบว่าทุกคนที่อยู่ข้างล่างเหนื่อยหรือยัง ยังไม่เหนื่อยเหรอ ข้างบนเนี่ยร้อนมากแทบอยากจะถอดเสื้อเต้นเลย เพลงนี้ไม่ได้ออกสู่สาธารณชนนานมากแล้ว วันนี้ได้นำกลับมาร้อง แต่ ประเด็นมีอยู่ว่า วันนี้ผมใส่กางเกงเอวสูงมา ผมอาจจะไม่เต้นแรงนะฮะ เยาวชนอยู่เยอะครับ แต่ถ้าเสียงกรี๊ดดังก็ไม่แน่ จริงๆอยากจะบอกว่า พี่ๆที่ถือกล้องอยู่รบกวนอย่าถ่ายรูปกับเพลงนี้ได้ไหมฮะ รูปที่ออกมาแต่ละรูปคนแทบจะไม่มองหน้าผมเลย นะฮะเอาเป็นว่าถ้าอยากฟังเพลงนี้ขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยแล้ว เสียงดังเต้นแรงเสียงเบาเต้นเบาตามเสียงนะจ๊ะ มิวสิกจัดมา Yes! ไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้นเธอก็รู้อะไรที่สำคัญกว่าเธอคงสุดท้ายแล้ว แต่ตอนนี้ฉันคงไม่รอด จะไม่มีวันที่เธอแล้วฝันอยู่อ่ะหรือฉันอาจจะ อยากได้กี่ครั้งนะถ้าฉันบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม ทำไมเสียงเบาเบา ฉันแค่ขอให้เธอได้เพื่อนคุยก่อน Just wanna be with you all night ไม่ได้ในคืนที่สองฉันก็พร้อมจะทำคืนที่สองหน่อย มันสำคัญนะ เพราะเธออาจเธอคือสิ่งที่ ที่พรุ่งนี้ฉันอาจจะไม่มีวันได้เจอแล้วฝันอยู่อาจหรือฉันอาจจะ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ชะชะเอาท่อนนี้ท่อนสุดท้ายแล้วอยากให้ทุกคนปรบมือไปกับผมหน่อยแล้ว ชะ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  เยี่ยมมาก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 มาก บอกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งนะถ้าฉันบอกรักเธออยากฟังกี่ครั้งแล้วก่อนหมดคืนนี้ ขอเสียงดังๆหน่อยแล้ว ก่อนหมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งนะถ้าฉันบอกรักเธอ
ขอเสียงปรบมือให้กับฮั่นอิสริยาค่ะ ขอบคุณมากมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวก่อน